มันก็สิมาห้อมกันหลายอย่างมันบ่มีเงินน่ะนะว่าง่ายซะ ตัวนั่นล่ะตัวอันใบนั่นล่ะบ่มี
ก็เลยงด
งดเราเลยเอางานจากงานประธานซะก่อนว่า
โอ้ย เพิ่นสิตั้งจะตั้งเพิ่นแล้ววะ
นั่นล่ะจังว่าใส่กับสงกรานต์โลดเอาให้ ช่วงเดียวโลดนะ
สงกรานต์ว่าเพิ่นสิอันนั้นน่ะ
นี่ล่ะสิประชุมกันอยู่นี่
เออ
ว่าทุกคนก็ว่าใส่สงกรานต์
ถือจังหวะเขาเกี่ยวข้าวนำแหล้วมันเลยทางบ้านเขาเลยบ่มา
แม่นเดี๋ยวนี้ก็มันยากอยู่นี่ก็ว่าไม่ออกบ้านแต่ละบ้านบ่มาหลาย
ยาก เขาบ่มาเลยปกติ
มันท่มไผก็เอาเขามาขึ้นเกี่ยวออกเกี่ยวตากเกี่ยวหยังน่ะนะ
ไผก็เกี่ยวข้าวมันเลยยากแน่
อันนี้ก็เกี่ยวกันอยู่หน้านั่นก็ได้
บ่
ให้ลูกกับอันไม่ออกเบิ่งอยู่หั่น
โอ้เพิ่นสิเขาสงกรานต์ว่าสิตั้งกันนะเพิ่นน่ะ
นั่นล่ะจะว่ามันคุยโซ่คุยกับเจ้าคณะอำเภอ จะว่าสิเฮ็ดตอนใดว่าฟังเบิ่งให้มันหลังเขาเฮาแล้วก่อน ปีใหม่ก็จะพาเฮ็ดนะ
อ่า
เราใส่สงกรานต์โลดว่าซั่น
เออลูกหลานขึ้นมาพุ่นนะ
คืออัน ช่วงเขาหยุดงานยาวนะสงกรานต์ เขาก็เอา
ปกติผ้าเพิ่นสิเปลี่ยนก่อนว่าแม่นบ่
แต่เดือนก่อนพุ่นน่ะผ่าบ่ทันได้มา
เออเนาะ รอผ้าเพิ่นนั่นน่ะ
ผ่าซ่าแน่ปีนี้หมอแจ้งก็เลยว่าผ่าบ่ทันได้มาเด้อก็เลื่อนไป
อ่า อ่า อ่า
ธรรมดามันก็13อัน19อันตุลา
แม่น
กำหนดของเพิ่นนั่น
อ่า
บานมันกลายมาแล้วมาเอาพฤศจิกานี่19พฤศจิกา
ถือกับคนเกี่ยวข้าวเนาะ
บ้านก็มาท่วมเลยกับเขาอย่างว่าคนมาล้อมบ้านแรมบ้านแต่ละบ้านแล้วเจ้าก็มา พระคุณเจ้ารูปหนึ่งกับโยมสองสามคนกับผู้ขับมาเท่านั้นเด้ นั่นล่ะก็บ่เป็นหยังวะ
<laughs> ก็บ่เป็นหยังแล้วแต่เขาเจ้า
มันน่าเวียก อันนี้ก็สมบูรณ์สมบูรณ์อยู่ดอกก็ใครเนี่ย
อ่า จักน้อยจักน้อยจะเริ่มพรญาติโยมพบกับ อาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์พี่น้องมื้อนี้มา งานบ้านขอนแก่นพี่น้องมาเปลี่ยนผ้าหลวงปู่ศรีเพิ่นเดี๋ยวจะให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งภาพบรรยากาศรอบๆพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศรอบๆวัดไอ้นั่นจะให้ พาเขาไปเบิ่งร่าง วิญญาณของเพิ่น ของปู่ศรี ขอพรของเพิ่น เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันเลย นี่ เป็น หลวงปู่ศรีของเฮาพี่น้องญาติโยมเพิ่น ร่างวิญญาณของเพิ่นเพิ่นเสียไปหลายปีแล้วเฮาเก็บไว้ใน โลงแก้วนี่คือรูปเพิ่น คือมื้อนี้เปลี่ยนผ้าเพิ่นพี่น้อง เปลี่ยนผ้า ปกติก็เปลี่ยนคู่ปีคู่ปีพี่น้อง ปีนี้เปลี่ยนช้าปีนี้ วันนี้พระธาตุ พระธาตุของเพิ่น ธาตุ นี่ของพระเหรียญ เพิ่นออกเหรียญได้พี่น้องเพิ่นออกเหรียญ ใช่นะเพิ่น บูชาได้ ตะกรุด ตัวนี้เป็นตะกรุดของเพิ่น ปู่ศรีของเฮาปู่เอ้ย ขน้อยมา เปลี่ยนผ้า ให้ปู่ ขอให้ ส่อง YouTube ขน้อยดังๆเด้อปู่ คือธรรมดาเลยพี่น้อง บ่ได้เหี่ยวได้หยังเลย หน้าตาธรรมดาเลย เพิ่น เสียชีวิตเลยเพิ่นเสียชีวิตหลายปีแล้วพี่น้อง เลยเอาเก็บเข้าไว้โลงแก้ว เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศรอบๆพี่น้องช่วงนี้กำลัง เพ่น มันเพ่นแล้วก็สิ เคลื่อน ร่างเพิ่นลงไปเปลี่ยนผ้าพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆเจดีย์ของเพิ่น ว่าอาจารย์เพิ่น ขึ้นไปเบิดละ ได้เวลา เปลี่ยนผ้า หลวงปู่ศรีแล้วพี่น้องญาติโยมบ่เขาในศาลาประเรียนไม่บ่ ศาลาประเรียน ว่าอาจารย์ก็หลาย ญาติโยมเพิ่นก็หลายอยู่เด้
เชิญรับชมเนาะที่ขบวน
ว่าอาจารย์ก็หลาย
ก่อน ต้อนรับ ขึ้นสร้างมาแล้ว2 ปี สรีระสังขารของหลวงปู่เฮาเนาะ และมีเจ้าหน้าที่เพิ่น ก็ได้ เอายกสรีระสังขารของหลวงปู่เฮา เพื่อทำพิธีออกจาก หีบแก้วเนาะ เพื่อทำพิธีเปลี่ยนผ้า เปลี่ยนผ้าแก้วพระราชทาน
เจริญพรญาติโยมพ้อกันอยู่ในศาลาประเรียนพี่น้องญาติโยมตอนนี้กำลัง เปลี่ยนผ้า ร่างของปู่ศรีพี่น้องเปลี่ยนผ้าให้ปู่ศรีเพิ่น ญาติโยมก็หลายครูบาอาจารย์เพิ่นแหน่ ลูกศิษย์ลูกหา ของปู่ศรีเพิ่นแหละพี่น้องญาติโยม เปลี่ยนผ้า3 ปีปีนี้เป็นปีที่4พี่น้อง ปีที่4เรามาเปลี่ยนผ้าให้เพิ่นก็เป็นรูปเป็นร่างคือคนคือเก่าเลยพี่น้องมันสิแห้งเข้าไปเลยพี่น้องญาติโยม พระอาจารย์เห็นเบิ่งมันสิแห้งเข้าไปเลยเอาไว้ในโลงแก้วพี่น้องเอาไว้ในโลงแก้ว ไว้4 ปีรอ นั่นอยู่ให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นพระผู้ใหญ่ เขต ตำบลนาอุดมพี่น้องเพิ่นเป็นพระผู้ใหญ่อยู่เขตตำบลนาอุดม เลยลูกศิษย์ลูกหาก็เลยชาวบ้านพอออกไม่ออกญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ก็เลยคุยกันว่าเอาไว้ซะก่อน เอาไว้เบิ่งเพิ่นก่อนก็เปลี่ยนผ้าให้เพิ่น4 ปีนี่ปีที่4พี่น้องญาติโยม กำลังล้าง หน้าเช็ดเฮ็ด อบน้ำหอมให้เพิ่นอยู่กำลังเว้าง่ายๆเว้าภาษาพื้นบ้านเฮาก็กำลังอาบน้ำให้นะพี่น้อง <laughs> ภาพเป็นภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องญาติโยม ผู้ที่อยู่ทางไกลเบิ่ง ภาพบรรยากาศของเพิ่นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ หลายพี่น้องเขตตำบลนาอุดมบ่ว่าแต่เขตตำบลนาอุดมพี่น้องทางอื่น ทางไกลก็มาคือกันพี่น้องทางกรุงเทพก็มา บอกง่ายๆว่าพระเกจิ ร่างเพิ่นกำลัง พากันพยุงขึ้นแล้วก็สิ คลุมผ้าให้เพิ่นพี่น้อง คลุมผ้า นี่พี่น้องร่างของเพิ่น สิแห้งเข้าไปเลยพี่น้องญาติโยม สิแห้งเข้าไปว่าง่ายคืออัน หนัง คืออันสิ้นเฮาตากแดดนะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในโรงแก้วแล้วอากาศบ่เข้ามันก็สิแห้งเลยข้างในข้างหยังนี่ พี่น้องเบิ่ง ภาพบรรยากาศ คลิปนี้เอา ภาพบรรยากาศ หลวงปู่ศรี มาให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งท่านผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็สาธุสาธุขอบุญขอพรนำเพิ่นเด้อพี่น้อง ท่านผู้ใดอยาก ร่วมทำบุญก็โทรมาหาพระอาจารย์ไพรวรรณ์ได้พี่น้องเดี๋ยวพระอาจารย์ไพรวรรณ์สิ บอก คนผู้ใหญ่เพิ่นคณะพวกไอ้เจ้าคณะตำบลเพิ่น ร่วมทำบุญ ส่งให้ส่งหมายเลขบัญชี ไปแต่อยู่คนละบ้านกับพระอาจารย์พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็สิประชุมเพลิงอยู่คุยกันอยู่พี่น้องปีนี้เป็นปีที่4ของปีหน้านี่สงสัยคือสิ ประชุมเพลิง เพราะว่าทางเจ้าคณะตำบล
แห้งเข้าไปเลยเนาะ
นาอุดมเขาคุยกันอยู่พี่น้องเจ้าคณะจังหวัด มุกดาหาร ประชุมเพลิงเพิ่นอยู่ ครับมื้อใดละเดี๋ยวได้มื้อเดี๋ยวคุณพระอาจารย์สิแจ้งให้พี่น้อง FC หรือผู้ใจบุญใจศรัทธา มาร่วม ทำบุญสมเพลิงกับหลวงปู่ศรีของเฮาอยู่ชาวบ้าน ขอนแก่นตำบลนาอุดมอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารพี่น้อง อยากมาร่วมทำบุญกับมาได้พี่น้อง หรือผู้มาบ่ได้ก็โอนหมายเลขบัญชีเข้ามาพี่น้องทำบุญ หาเบิ่งยากหายากเลยพี่น้องพระ เฒ่าร้อยเท่าใด108 100 100จักปี100กี่ปีผมพระอาจารย์จำบ่ได้พี่น้องเพราะว่าผม เป็นร่างของเพิ่นพี่น้องมันสิแห้งเข้าไปเลย ร่างของหลวงปู่ศรีเพิ่น สิแห้งกรอบเข้าไปคือหนังเข้มเฮานี่ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
ใครอยากเป็นนายกเลือกตั้งต้องบวชหนึ่งพรรษาก่อน
เฮ็ด ตนเฮ็ดโตให้ เป็นว่าง่ายพระ ประจำบ้านขอนแก่นพี่น้อง คุ้มบ้านคุ้มเมือง ชาวตำบลนาอุดม พระผู้เฒ่าอาวุโสกว่าหมู่นะพี่น้องญาติโยม เลย มาทุกทิศทุกทางนะใจบุญ ปีนี้บ่ค่อยหลายปานใดญาติโยมบ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่ายากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำปกติมันสิเป็น เดือนก่อนพุ่นเด้พี่น้องเพราะว่าบ้านนี้รอผ้า มาบ่ทันได้ผ้าเพิ่นบ่ทันเอาผ้ามาให้ก็เลย รอไปอีก ธรรมดาเด้หลวงปู่ศรีของเฮา ชาวบ้านชาวช่องได้เป็นหันเป็นนี่ชาวบ้านญาติโยมไปหาเพิ่นรดน้ำหมอกน้ำมนต์ เพิ่นผูกแขนผูกหยังให้พี่น้องญาติโยม มัน เพิ่นบาดก็มาทำบุญหาเพิ่นนี่แหละ คนเฮา ความเจ็บความตายแขนคอคู่บาดย่างพี่น้องญาติโยม มันทำความดีไว้ บุญกับบาปมันมานำกัน เฮาอย่าไปอันนั้นบุญกับบาปมานำกัน เฮาต้องเฮ็ดไว้ ตัวใดสิมาหน่อยตัวใดสิมาหลายขนาดเพราะว่าแนวเฮาอ่านบ่เห็น ตาเฮาอ่านบ่เห็นตื่นเช้าขึ้นมาจังเห็นหน้ากันจังว่ายังพี่น้องญาติโยม นี่ ความดีความเพียรความ อดทน ครูบาอาจารย์ บวชเพื่อสิมาได้ก็โอ้ย พาพันมาขึ้นป่าขึ้นดงขึ้นเขามาพี่น้อง นอนไปจำไปนำผีประสอกผีประสา เกจิดังเลยผู้เฒ่าแต่ก่อนเนาะพี่น้อง
สำหรับในของปู่
เฒ่าแต่ก่อนก็บ่ย้านเด้
พิธี
ไปนอนนำป่านำผีประสา
เปลี่ยนผ้า
ไปนอนจำวัดนำผีประสา
ไตรพระราชทานให้กับสรีระสังขารของหลวงปู่ศรี
กับผี เกจิเพิ่นหลวงปู่ศรีเฮา
หลังจาก
เบิด
เปลี่ยนผ้าไตรพระราชทานแล้วในลำดับพิธีต่อไปก็คือ
ชาวตำบลนาอุดมก็อาศัยเพิ่นเด้ คู่บ้านคู่เมืองตำบล
พระ
คู่ตำบล
สงฆ์ทรงสมณศักดิ์
เป็นภาพบรรยากาศ
แปดรูปเพิ่นก็จะได้
พระอาจารย์ บ่ได้ค่อยบรรยายเดี๋ยวจะให้พี่น้องญาติโยม
พร้อมด้วยพระสงฆ์คณะก็จะได้
เบิ่งบรรยากาศ
ร่วมกันสวดทักษิณานุปทาน
คลุมผ้าหลวงปู่ศรี
ให้กับหลวงปู่เฮา
พี่น้องญาติโยมเบิ่ง
หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็
องค์เพิ่นมาองค์นี่
ครูบากราบขออภัยเด้อ ลำดับพิธีเรียนลำดับกำหนดพิธีผิด หลังจากเปลี่ยนผ้า ให้กับหลวงปู่เฮาแล้วก็ จะได้ ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โดยประธานในพิธีก็ได้รับเกียรติจาก นายกสงวนพันศรี คุณสงวนพันศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย หลังจากนั้น ทายก วัดบ้านขอนแก่นก็ได้ เป็นผู้กล่าวนำ อาราธนาศีล หลังจากรับ ญาติโยมรับศีล เป็น พร้อมเพรียงกันเป็นเสร็จพิธีแล้ว ประธานสงฆ์ ก็คือพระเดชพระคุณ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์8รูป 8 โมง เพิ่นก็จะได้ สวดทักษิณานุปทานพร้อมโดยพร้อมเพรียงกัน หลังจาก เสร็จพิธีแล้วก็ ทำ แก่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปโดย
เอาคือว่าเว้า คือว่าเว้า เห็นดูไปใช้โอเป็น <laughs> เนาะไปใช้สิโอเป็นเป็นเว้นเลย หาเบิ่งหลายคลิปมีหลายคลิปอยู่เลย
เป็นแนวใดอยู่จังซี่
ฮะ
เป็นแนวใด
พอจะเป็นได้แล้วก็ จะเป็น
สบาย
ว้าย
โอ้ย
บ่คืออยากได้เมียบ่บ่ถามมัน
อยู่ที่ล่ะคือแล้วล่ะคือแล้วล่ะ คือแล้วล่ะเกิดเดือนอุดม
อยู่ดีมีแห้งอยู่เตี้ย
มันอยู่ดีมีแฮง
บ่ได้เขามาเล่นจักเทื่อเลยว่าสิเขามาเล่นบ่ได้เขามาเล่น สำหรับคลิปนี้พระอาจารย์ไพรวรรณ์ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องไผมักไผชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจให้พระไพรวรรณ์ ทีพรัตน์นะพี่น้องสำหรับคลิป คลุมผ้าหลวงปู่ศรีของเฮาให้เขามาเบิ่งก็ให้อยู่ดีมีแห้งอายุวัณโณสุขังพลังคนเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีแก่ท่านผู้ชม ผู้เบิ่งหรือ FC ของพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพรัตน์พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยู่ดีมีแห้งอายุวัณโณสุขัง พลังไปละครับ